นี่คือบรรยากาศหลังที่พักของเราวันนี้นะคะ เช้านี้ เรามาพักที่เมยมางรีสอร์ทติดกับแม่น้ำเมยค่ะ ที่บ้านแม่ตะวอ นี่คือบรรยากาศนะคะ ฝนตกทั้งคืน แล้ววันนี้ก็น่าจะตกทั้งวันตกตกหยุดหยุดค่ะ บรรยากาศดีมาก ภูเขาลูกที่เห็นคือฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะคะทุกคน แล้วก็จะมีแม่น้ำเมยกั้น แม่น้ำเมย น้ำไหลแรงมาก น้ำเป็นสีแดง เพราะว่าหน้าฝนฝนตก บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พามาดูบรรยากาศที่พักของเราเมื่อคืนนี้ค่ะ ตอนนี้เราตื่นตอนเช้านะมาดูบรรยากาศตอนเช้า ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะ เราพักที่เมยมางรีสอร์ทอยู่ติดกับแม่น้ำเมยค่ะ บ้านแม่ตะวอ นี่คือบรรยากาศนะพาทุกคนดู ภูเขาข้างหน้าที่เราเห็นคือรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ฝั่งรัฐกะเหรี่ยง แม่น้ำก็จะเป็นแม่น้ำเมยอยู่ข้างล่างนะคะ งามงาม บรรยากาศดีดี แต่ฝนมันยังตกอยู่เนาะ ถ้าเกิดไม่มีฝนมันก็จะน่าท้องฟ้าน่าจะนั่นกว่านี้ ตกทั้งคืนเลย แต่ก็สวย ฝั่งโน้นที่เห็นเป็นนั่นเป็นท่าเรือนะคะ เป็นท่าเรือของหมู่บ้านฝั่งโน้น ตรงโน้นจะเป็นหมู่บ้าน แต่เราจะมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่ามันเป็นป่า หมู่บ้านนั้นจะเป็นป่าเยอะ ฝั่งโน้นจะป่าจะเยอะกว่าฝั่งเราค่ะทุกคน เป็นธรรมชาติ ฝั่งเรานี่จะป่าจะน้อยกว่าเขานะคะสวยมาก สวยมาก